จำได้ไหม หลายวันเลยเนาะที่จะไปฟอกไตอ่ะไปหา
หลายหลายวันแล้วที่ เลยบอกตำรวจว่าขอตังค์สี่สิบค่ารถไปเดี๋ยวขอข้างหน้ามา
ท่านนายก อ๋อ แล้ววันนั้นกลับ
แล้วแล้วท่านก็เลยให้เป็นแบงค์ร้อยไป
ใช่ วันนี้ผมมาเยี่ยมผมเอาข้าวสารมาให้เจ๊นะ ครับ ไม่ต้องแล้วมีปลากระป๋อง ยาสีฟันนะ ยาสีฟัน แล้วก็มีครีมอาบน้ำ
อ๋อ
อันนี้มีคนส่งมาให้จากเยอรมัน
โอ้ประเทศนอก
จากเยอรมันเลย แล้วก็มีคุณครูตุ้ม
คน
ศรีวิไล แกเป็นครูอยู่โคราช แกฝากให้ผมอ่ะช่วยค่าน้ำมันเจ๊น้อยเวลาขี่ไปทำงานนะ แกฝากมาให้
มองไม่เห็นแบงค์แล้ว
แบงค์อะไรมองเห็นไหม
<laughs> เพราะว่าแบงค์ร้อย
แบงค์อะไรมองเห็นไหม
ตาฟางแบบฟอกไตแล้ว
อ๋อ มองไม่เห็นใช่ไหม
นู่นแหละเที่ยงคืนนะถึงจะเดินได้ปกติ
ครับแกฝากให้ห้าร้อยเนาะ เขาเห็นเขาก็เลยอยากช่วยค่าน้ำมันเวลาเจ๊ไปอันนี้เนาะทุกวันอังคารกับศุกร์
อังคารกับศุกร์จ้ะชื่อว่า